มันจะมีประตูเขียวอย่าเดินขึ้นมาข้างบนนะ เนี่ยยืนตรงนี้ไว้เดี๋ยวผมจะเลาะไปอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นมาครับขึ้นมาตีหนึ่งกับตีสี่ครับขึ้นมา ยืนจูบเอาหน้าชนกำแพงไว้ครับเพราะว่าคนบางคนเขาไม่ได้เปิดคนเยอะครับฉะนั้น area การเห็นมันจะน้อยครับยืนชนกำแพงไว้มันเห็นก็ไม่เป็นไรตัวหนึ่งช่างมัน อ่ะเปิด map นะเปิด map นะตีหนึ่งกับตีสี่ตีหนึ่งกับตีสี่ map อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะขอบข้างบนนะแล้วไปทางขวาและลงข้างล่างนะครับ โอเคไหม ครับ
ไม่ลงข้างล่างนี่คือลงอ้อมดาวหรือว่า
เตรียมนะ ใช่ครับใช่ครับเราจะอ้อมขวาครับเปิด map แล้วอ้อมขวาตามผมมา
เติมดูดิไอ้สองคนนี้มันใจมากมันกะฆ่า
ตามผมมาชิดกำแพงไว้ครับชิดกำแพงไว้ ชิดกำแพงไว้ชิดกำแพงไว้
มันเริ่มล้อมเราอะ
เดินเลาะไปหยุดก่อน
มาดิวะ
ปล่อยที่นั่นเดินไปครับโอเคไปต่อครับไปต่อ stealth ครับ stealth เลาะไป
ตรงพระอาทิตย์เขารอเยอะอยู่นะ พี่เอฟอยู่ไหนอะแอบอยู่ตรงพระอาทิตย์เหรอ
อยู่
เลาะไปครับเลาะไปครับ
อยู่ตรงระหว่างพระจันทร์กับพระอาทิตย์
เออ
หักลงหักลงเลยหักลงเลยหักลงเลยครับหักลงเลย
ได้พี่ระวังโดนมันสอยนะ
หักลงมา
พร้อมสอยเราแล้วดิ
หักลงมาหักลงมา แล้วหยุดตรงนี้ผมจะหยุดแค่ถึง10 วินะ มากันครบยัง มากันเยอะๆหน่อยมากันหน่อยมากันหน่อย
5 วิ
เร็วๆมากันหน่อยมากันหน่อย
skill ใส่เท้า skill ใส่เท้า
ขยับต่อครับขยับต่อ
อย่ายืนทับมันระวังด้วยนะ
ขยับต่อขยับต่อเตรียมนะครับเอาตรงนี้นะเอาตรงนี้3 2 1 เอาครับเอาอีกแก๊งนี้
เขายึดเสาก่อนเขายึดเสาก่อน
เปิดแล้วนะ
เอาอีกแก๊งนี้เอาอีกแก๊งนี้ เอาอีกแก๊งนี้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 เอามันเอามัน เบี่ยงขวาไปครับ1กับ4เบี่ยงขวาไปเบี่ยงขวาเบี่ยงขวา
พี่ต่อเข้าไปช่วยพระจันทร์ก่อนพี่ต่อเข้าไปช่วยพระจันทร์เลย
ไหลขวาขึ้นมาครับไหลขวาขึ้นมาไหลขวาขึ้นมา
จันถอยพระจันทร์ล็อกไปแล้วพี่พระจันทร์ล็อกไปแล้วเอาดาวให้เขาเอาดาวไป
ไหล ไหลขวาขึ้นมาครับไหลขวาขึ้นมาเยี่ยม
รอดาวรอดาว
ตัวเติม
ยืนทับไว้ครับยืนทับไว้
โอเคโอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม1กับ4 ยืนทับไว้ครับ
อยู่พระจันทร์ถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะ
1 กับ4ยืนทับไว้ยืนทับไว้ทับไว้นะทับไว้นะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ทับไว้ถอย
ล็อกแล้วล็อกแล้วโอเคโอเค
ไปพระจันทร์ถอยไปพระจันทร์1กับ4ถอยมาพระจันทร์นะครับถอยมาพระจันทร์เดี๋ยวมันจะบีบถอยมา
ถอยมาถอยมา ที่เหลือถอยมาหน้าพระอาทิตย์หน้าพระอาทิตย์ตรงมองเข้าไปที่พระจันทร์
ถอยมาพระจันทร์ถอยมาพระจันทร์นั่นแหละไหลไปไหลไปไหลไป
ถอยมาถอยมาโซนไว้โซนไว้30วิ
หันมองพระจันทร์ครับ1กับ4หันมองพระจันทร์นะพี่แบ็คชุบหน่อย
โซนไว้ก่อนโซนไว้ก่อน
อย่าแหลมเยอะนะครับหันมองพระจันทร์แล้วเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายหันมองพระจันทร์แล้วเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายนะครับเบี่ยงซ้ายเก็บคนข้างหน้าครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายมาเบี่ยงซ้ายมาเบี่ยงซ้ายมาเอาเนี่ย easy balance เนี่ยทีเดียวก็ตายแล้วก็จอกดันเข้าไปดันเข้าไป skill หมู่เข้าไป skill หมู่เข้าไปเขาตั้งโซนอยู่เตรียมนะครับหันมองเสาหันมองเสา3 2 1 เข้าซ้ายครับเข้าซ้ายเข้าซ้ายมาเข้าซ้ายมาซ้ายมาหันมองจุดเกิดแล้วเข้าซ้ายมาหันมองจุดเกิดแล้วเข้าซ้ายมา1
ไปดันฝั่งพระอาทิตย์ดันเข้าไปฝั่งพระอาทิตย์ดันเข้าไป
4เข้าซ้ายมาครับ1 4เข้าซ้ายมาเห็นไหมกลุ่มคนเยอะๆนะกลุ่มคนเยอะๆนะลง skill หน่อยกลุ่มคนเยอะๆลง skill หน่อยที่อื่นไปไหน
เข้า
พระจันทร์บีบ
อยู่ที่อื่นเยอะลง
ดัน
หน่อยพระจันทร์บีบ
skill หน่อย
ที่อื่น
หน่อยพระจันทร์บีบหน่อย
เขาถอยกลับมาแล้ว
ดันเข้าไปดันเข้าไป
อีกฝั่งหนึ่งดันเข้ามาหน่อยครับอีกฝั่งหนึ่งดันเข้ามาทางพระจันทร์หน่อย
อีกฝั่งหนึ่งดันเข้ามาหน่อยฝั่งที่อยู่ตรงพระอาทิตย์มาพระจันทร์น่ะดันเข้ามาหน่อยครับ
โอเค ดันเข้ามาหน่อยเก็บทีละคนเก็บทีละคน
ดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามา
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
เห็นไหมเขายืน stack เสาอ่ะเขายืน stack เสาอ่ะลง skill ตรงเสาเลยเขายืน stack เสาลง skill ตรงเสาครับลง skill ตรงเสาไม่ต้องสนคนครับลง skill ตรงเสาไว้ให้เขากระจายออกมา ลงไปลงไปเราไปยืนยืนยืนหันหน้าไปมองทางจุดเกิดครับ
ไอ้แม็กชุบข้างล่างไม่ได้บอกหน่อยพี่จะได้กลับ
โอเคหันหน้าไปมองทางจุดเกิดครับและยืนเยื้องซ้ายล่างครับหันหน้ามองทางจุดเกิดและยืนเยื้องซ้ายล่างครับยืนเยื้องซ้ายล่าง
แม็ก
skill โซนทางขวาหน่อย
เข้าเยอะเข้าเยอะ
หันมองหน่อยครับหันมอง
เข้าเยอะจากดาว
skill zone ทางขวาหน่อยพี่บอมถอยออกมาก่อน skill zone ทางขวาหน่อยครับ skill zone ทางขวาหน่อยคุณโดนข้างหลังนะครับคุณโดนข้างหลังนะ skill zone ไป skill zone ไป
กิมชุบหน่อยกิมชุบหน่อย
ฆ่าตัวข้างในครับฆ่าตัวข้างในลักกี้แบร์อย่าปล่อยเข้ามาครับนุยนุยเนวเนวอ่ะเห็นไหมเนวเนวอ่ะเนวเนวอยู่กลางดงน่ะเขาฟันเพื่อนเราตายไป2คนแล้วน่ะเก็บตัวใกล้ๆเก็บตัวใกล้ๆให้หมดเก็บตัวใกล้ๆให้หมดเก็บตัวใกล้ๆให้หมดไปรวมครับไปรวมครับไปรวมครับเก็บตัวใกล้ๆให้หมด
พี่บอมเกิดเลยเกิดเลย อยู่สายพระจันทร์นะ
โอเคดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ตัวสายพระจันทร์
เตรียมนะครับเตรียมนะครับ3 2 1หันหน้ามองหันหน้ามองทางฝั่งดาวแล้วเดินซ้ายครับหันหน้ามองทางฝั่งดาวเดินซ้ายเดินซ้ายคือไปทางฝั่งเกิดตรงกลางครับ
ซ้ายมาซ้ายมาครับตามมาตามมาตามมาตามไนท์มาครับ
ดันขึ้นมาทางซ้ายครับดันขึ้นมา เห็นบ่อพิษผมไหมแม่งล้างบ่อพิษกุยทิ้งอีก
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ
เฮ้ยมันเข้าได้นะเราเยอะอยู่นะ
ปา เนี่ยดันขึ้นมาครับดันขึ้นมาแล้วยืนตรงกลางดันขึ้นมาแล้วยืนตรงกลางผมตายหลายรอบแล้วดันขึ้นมาแล้วยืนตรงกลางครับยืนทับเสาไว้ครับยืนทับเสาไว้เขาเล่นรอบนอกครับเขาเล่นรอบนอกเดี๋ยวเขาจะเล่นแผนอ้อมครับ
นะแซง
เขาเล่นรอบนอกครับเขาเล่นรอบนอกยืนตรงกลางไว้ครับยืนตรงกลางไว้
แซมอยู่รอบเสานะแซมอยู่รอบเสาเขาดันเข้ามาพี่เขาทับเขาทับเขาทับ
ค่อยๆ stay ครับค่อยๆ stay ค่อยๆ stay ไว้ครับ stay ไว้อย่ายืนบนเสาครับเราไม่ยืนบนเสาครับหันหน้าไปมองฝั่งเขาครับหันหน้าไปมองฝั่งเขาเข้าโซนฝั่งขวาอย่าไปเล่นฝั่งขวาครับเตรียมนะครับ3 2 1เข้าซ้ายครับเข้าซ้าย
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายมา
หันหน้ามองฝั่งเขาแล้วเข้าซ้ายกูบอกให้เข้าซ้ายครับเข้าซ้ายมาครับซ้ายซ้ายกูเล่นแอร์กูจูน่าเนี่ยซ้ายเว้ย
ตามไหนบนทีมมาตามไหนบนทีมมา
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ซ้ายซ้ายมาครับ
พี่บอมมาพี่
ล็อกแล้ว
ซ้ายมา
บอมมา
ซ้ายมาซ้ายมาแล้วไหลเข้าไปครับซ้ายมาแล้วไหลเข้าไปซ้ายมาแล้วไหลเข้าไป นักเวทนักนูขึ้นยืนเสาครับนักเวทนักนูขึ้นยืนเสาครับนักเวทนักนูขึ้นยืนเสาครับยืนเสาแล้วลง skill ไปครับยืนเสาแล้วลง skill ไป
ไม่ชุบแล้ว
ตีตัวใกล้ที่สุดตีตัวใกล้ที่สุดโคล่าอยู่ตรงกลางอ่ะโคล่าอยู่ตรงกลางน่ะเนวเนวอ่ะนากีน่ะอยู่ตรงกลางอ่ะตรงพระจันทร์น่ะฆ่าหน่อยครับเขาฆ่าเพื่อนไปคนนึงน่ะ
ชุบแล้ว ชุบแล้วหนึ่งคนแก้วยังชุบไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเกิดเอง ค่อยๆตีไปค่อยๆล้อไปค่อยๆล้อไปค่อยๆล้อไปเนี่ยตัวตรงกลางเนี่ยตีไปครับตัวตรงกลางเนวเนวเนี่ยเนวเนวเกิดอีกแล้วเนี่ยเนวเนวเกิดอีกแล้วเก็บครับเก็บเก็บเก็บเบี่ยงไปครับเบี่ยงไปครับทิศเดิมครับเขาตั้งโซนซ้ายแล้วนะเขาตั้งโซนซ้ายเตรียมนะครับ
ไม่ได้บอก
move ออกครับ move ออก move ถอยมาหน่อยนึงถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาครับถอยออกมาถอยออกมาโอเค
เดี๋ยวรอชุบก่อน ไม่ได้ชุบไม่ได้เกิดเลย
ถอยออกมาแล้วเดินขวาครับถอยออกมาแล้วเดินขวาครับเดี๋ยวเขาจะดันออกมานะเดินขวานะครับ3 2 1ขวาครับขวาเยอะๆขวาเยอะๆขวาเยอะๆขวาไม่อีกขวาไม่อีกเขาตั้งโซนไม่ทันขวาไม่อีกขวาไม่อีกเดินมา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 เนี่ยไหลแล้วไหลแล้วเข้ามาเลยพี่บอมดันเข้าไปเลยเฮลคัตฟิกเข้าไปดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับเขาเป็นก้อนมากเขาเป็นก้อนมากรวมรวมรวมดันเข้าไปดันเข้าไป
ตามพี่บอมตามพี่บอมเข้าไป
ลง skill ครับลง skill ลง skill ลง skill ขวาอีกขวาอีกขวาเยอะๆขวาเยอะๆขวาจนตูดชิดกำแพงไปเลยขวาเยอะๆดันเข้าไปครับเอาให้โซนเขาแตกครับเอาให้โซนเขาแตกครับเอาให้โซนเขาแตกเร็วๆดันเข้าไปดันเข้าไปเก็บทีละคนครับเก็บทีละคนครับเก็บทีละคนใครอยู่ตรงกลางใครแหลมเข้ามาเก็บทีละคนครับ
ใครไม่ทันใครไม่ทันเกิด
พระอาทิตย์พระอาทิตย์แปดกับพระอาทิตย์ก่อน
เก็บทีละคนครับเก็บทีละคนค่อยๆเก็บไปครับค่อยๆเก็บไปสู้ได้ครับไม่ใช่สู้ไม่ได้สู้ได้ครับ ค่อยๆเก็บไปทีละคนครับค่อยๆเก็บไปทีละคนเดี๋ยวเขาก็พลาดเองครับ
ชุบทีละคน
เก็บไปเก็บไปเก็บไปค่อยๆ stay ไว้ stay ไว้ตั้งโซนไว้ครับตั้งโซนไว้
20 วินาทีมอนเกิดนะ20 วินาทีมอนเกิด
20 วิครับ20 วิมอน
20 วิมอนเกิดนะครับใครตีมอนไปตีมอนนะครับ
ชุบบอม
78 78เตรียมนะครับ78
20 วินะครับ
ชุบละ
เตรียม เสาข้างมิตี้เดียวนะเสาดาวครับ78 ไปได้นะ
หันหน้ามองทางที่จุดเกิดเก็บทีละคนหน่อยหันหน้ามองทางที่จุดเกิดเก็บทีละคนหน่อยเร็ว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 
ตายว่ะ
โอ้ตาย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 ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้พวกเราอยู่ข้างล่างพระจันทร์กันหมดนะครับ
เนี่ยเขาไหล
ใครหลงใครอะไร
ลงมาที่ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาทางข้างบนได้ไหมโอ้โหกลุ่มเราไปไหนกลุ่มเราไปไหนหมดกลุ่มเราไปไหนหมดฮัลโหล กลุ่มเราไปไหนหมดตรงพระจันทร์ตรงพระจันทร์ stay คนหนึ่งครับตรงพระจันทร์ยืนยึดใครตีมอนไปตีมอนครับยืนยึดไว้ยืนยึดไว้ ยืนยึดไว้ยืนยึดไว้เก็บพวกตัวลายทางครับเก็บพวกตัวลายทาง
ล่างพระจันทร์นะ
เกิดมานะพี่จุดเกิดจะเข้าตีหนึ่ง
มอนอยู่ไหน มอนเกิดยัง
มันเกิดครับมันเกิด
เขาตีอยู่หรือว่าเราตีอยู่เนี่ย
พี่ต่อพี่เอฟเป็นไงพี่ได้ปะ
ยัง ซัดกันอยู่ยังซัดกันอยู่มันไปไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไหลลงมาทิศใต้ไหลลงมาทิศใต้ครับคนที่อยู่ตรงพระจันทร์ไหลลงมาทิศใต้ครับ คนที่อยู่ตรงพระจันทร์ไหลลงมาครับไหลลงมากูตายอีกแล้ว
เดินลงมาข้างล่างครับเขาอยู่ข้างล่างซ้ายนะ
ไหลลงมาครับไหลลงมา
ไม่ได้พี่นะ
ไหลลงไปครับไหลลง
พี่ตาย
ตี้มันมาสองตี้ปะ
ไปค่อยๆไหลลงไปไหลไปทางขวาครับไหลไปทางขวาหันมองทางทิศใต้และไหลทางขวาหันมองทางทิศใต้และไหลทางขวาเห็นไหมเนี่ยสองสามตัวเนี่ยเก็บพวกตัวลายทางพวกนี้เก็บให้หมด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 เก็บพวกตัวลายทางเนี่ยเก็บให้หมดมอนจะเกิดยังตอบกูดิ
ซ้ายบนโดนสองตี้ซ้ายบนโดนสองตี้ พระอาทิตย์โดนสองตี้ มันเข้า พระ อาทิตย์สามตี้แล้วพระอาทิตย์สามตี้แล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วยึดไม่ได้
แล้วก็ทิ้งตี้ไว้ตรงนี้ตี้หนึ่งตี้ไหนตี้สามก็ได้เนี่ยทิ้งตีมอนไว้
ตอนนี้อยู่ล่างพระจันทร์ครับใครเอาอยู่ขึ้นมา
แล้วกลับขึ้นมาตรงพระจันทร์เห็นไหมเขาไหลเข้ามาเขาไหลเข้ามาเก็บให้หมดเก็บให้หมดไหลเข้ามาแล้วเก็บให้หมดอย่าให้เขาตั้งโซนเก็บให้หมดเก็บให้หมด ไหลเข้ามาเนี่ยค่อยๆค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปตีไปครับตีไปครับตีไปครับไม่เป็นไรตีไปครับค่อยๆตีไปตีไปทีละคนครับใครเล่นนักธนูอย่าไปยืนกลางดงเขาครับตีไปครับตีไป น่ะโอนิมัสอะโอนิมัสตรงกิลตี้น่ะตายน่ะ เก็บทีละคนครับเก็บทีละคนเน้น skill ลงเท้าตัวเองนะครับวิถ้าเกิดเขาดันเข้ามาเน้น skill ลงเท้าตัวเองเขายึดได้อีกแล้วเนี่ยเน้น skill ลงเท้าตัวเองครับเน้น
อ้อมอ้อมอ้อม
skill ลงเท้าตัวเองครับ ค่อยๆครับค่อยๆไม่เป็นไรกลุ่มกรุ๊ปไว้กรุ๊ปไว้กรุ๊ปไว้เขายึดแล้วเขาเบี่ยงซ้ายใช่ไหมเขายึดแล้วเขาเบี่ยงซ้าย
โยกไปพระอาทิตย์เขาโยกไปพระอาทิตย์หมดเลย
เขายึดแล้วเขาเบี่ยงซ้ายเดี๋ยวเราขยับไปทางพระอาทิตย์นะครับขยับไปทางพระอาทิตย์3 2 1ไปครับไหลไปไหลไปตามไล่ตูดไปไล่ตูดไปไล่ตูดไปไล่ตูดไล่ตูดมาเร็วไล่ตูดมาไล่ตูดมา
ล็อกพระอาทิตย์ล็อกอยู่
ไล่ตูดมาไล่ตูดมาไล่ตูดมาแล้วฆ่าเก็บทีละคนเดี๋ยวเขาจะทับเข้ามาฆ่าเก็บทีละคนแล้วเขาจะทับเข้ามาเร็ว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 เก็บทีละคนเก็บทีละคน
78 ดาว78 ดาว78 ดาว 78 ดาวได้ครับอาทิตย์ล็อกไปแล้วเอา78เอาดาวเลย
เก็บทีละคนเก็บทีละคน ค่อยๆเก็บไปครับค่อยๆเก็บไปมอนเราได้บ้างวะเนี่ย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ค่อยๆเก็บไปครับค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไป โดนอะไรต้องบอกด้วยนะตี้ตีมอน
โดนมันโดนสามตี้แต่กี้พระอาทิตย์มันโดนสามตี้
ค่อยๆเก็บไปครับค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไป
พี่เขาเยอะกว่าครับขึ้นไม่ได้อะ
ค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไปได้ไหมพระอาทิตย์ได้ไหม ได้ไหมพระอาทิตย์เดี๋ยวเขาจะตั้งโซน
ตอนนี้กำลังล็อกกำลังจะล็อกอยู่
พระอาทิตย์ไปก่อนครับยืนพระอาทิตย์ไปก่อน
สู้กับเราแล้วเนี่ยเราโดนสองฝั่งแล้วเนี่ย
มัน
เดี๋ยวใคร
ไม่ได้
ตั้งโซนอยู่มัน
ตายเกิด
ไม่ได้
ตั้งโซนอยู่
พระอาทิตย์นะใครตายเกิดพระอาทิตย์นะเดี๋ยวกรุ๊ปกันก่อนนะ
ไม่ได้ ไปเลย
ตอนนี้โซนแตกมากเลยนะ
อาจารย์ดันมาครับ
ตอนนี้อยู่ข้างในพระจันทร์นะ
อาจารย์ดันมาพระอาทิตย์อ่ะ
กรุ๊ปเราอยู่ไหน
มันอยู่ตรงกลาง
ผมตายไม่หยุดเลยว่ะ
อยู่พระอาทิตย์หันหน้า
ระหว่างพระอาทิตย์กับ
ตายตีมอน
ดาวครับตอนนี้อยู่
พระจันทร์
ไม่ได้เลย
พระอาทิตย์หันหน้าดาว
พระอาทิตย์ล็อกแล้วพระอาทิตย์ล็อกแล้ว
พระอาทิตย์ล็อกแล้วไหลมาพระจันทร์ครับไหลมาพระจันทร์ไหลมาพระจันทร์หันหน้ามองไหลมาพระจันทร์ครับเดี๋ยวเขาจะตั้งโซนนะเดี๋ยวเขาจะตั้งโซนเดี๋ยวเราจะเข้าทางทิศใต้ครับ
ตั้งไว้แล้วครับอย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไปโซนไว้โซนไว้
ค่อยตั้งโซนไปครับตั้งโซนไปไม่ต้องสนใจครับตั้งโซนไปตั้งโซนไปตี้หนึ่งกับสี่ตี้หนึ่งกับสี่เดินทิศใต้ลงมาครับตี้หนึ่งกับสี่เดินทิศใต้เดี๋ยวเราจะอ้อมทิศใต้ดันลงมาครับไหลลงมาไหลลงมาเขาตั้งโซนไม่ทันครับเตรียมนะครับ3 2 1ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไปดันขึ้นไปแล้วตรงกลางดันขึ้นมาด้วยครับตรงกลางดันขึ้นมาด้วยตรงที่ตั้งโซนดันเข้ามาด้วย
ไปเดินจากพระอาทิตย์ไปเดินจากพระอาทิตย์ดันเข้าไปครับดันเข้าไปดันเข้าไป
ดันเข้ามาดันเข้ามาค่อยๆครับค่อยๆ
คุณนายพีเตอร์พุ่งเข้าไปหน่อยครับ มองพระจันทร์แล้วพุ่งเข้าไปเลยครับ
ดันเข้ามาตอนนี้คุกเขาแตกแล้วพอเราเล่นสองฝั่งคุกเขาแตกแล้วครับคุกเขาแตกแล้วดันขึ้นมาดัน
เบอร์ซีซี
ดันครับดัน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 
ขึ้นมาแล้วเดินทางซ้ายครับ ดันเข้ามาเนี่ยเขาลงมาข้างล่างหมดเลยดันเข้ามาขึ้นพระจันทร์เลยครับขึ้นพระจันทร์เลย
ดันเข้ามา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 ตามผมมาตามผมมา
ขึ้นพระจันทร์เลยครับ
ผมอยู่กลางเสาผมอยู่กลางเสา
ขึ้นพระจันทร์เลยขึ้นเหยียบเลยจ้า
เข้ามาเข้ามา
โอเคขึ้นเหยียบไว้ครับขึ้นเหยียบไว้ตอนนี้เขาคุบไม่ได้ครับขึ้นเหยียบไว้ขึ้นเหยียบไว้
เลยเลยเลยถอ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 ยอยู่ในวงอยู่ในวงอย่าไกลอย่าไกลอย่าไกล
stay ไว้ครับ stay ไว้ทิศเหนือทิศเหนือรับทิศเหนือหน่อยรับฟังจุดเกิดหน่อยรับฟังจุดเกิดหน่อยฟังรับฟังจุดเกิดหน่อยครับ skill ลงฝั่งจุดเกิดหน่อย skill ลงฝั่งจุดเกิดหน่อยรับไว้รับไว้ ปุ๊บแล้วก็ skill ลงเสาไว้ skill ลงเสาไว้เอาให้ตายเอาให้ตาย
แซมลุมเสา
skill ลงเสาไว้ครับ skill ลงเสาไว้ skill ลงเสาไว้อย่าให้เขายึด skill ลงเสาไว้ครับ
มันล็อกอีกแล้วอ่ะ
skill ลงเสาไว้ skill ลงเสาแล้วเก็บทีละคนนักนูเราไปไหนหมดอ่ะทำไมนักนูไม่ยิงเนี่ย
เนี่ยคนเขาเยอะจังวะ
ทุบละเยอะดิ
ไม่เขาเล่นเป็นกรุ๊ป
อยู่ตอนตีสเปซไทม์
อืม
ค่อยๆครับไม่เป็นไรค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นไปครับค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป
เดี๋ยวกรุ๊ปใหม่แล้วเดี๋ยว
เก็บตัวที่แหลมมาเก็บตัวที่แหลมเก็บตัวที่แหลมครับเก็บตัวที่แหลม เสียตรงมอนเลยเก็บตัวที่แหลมครับที่เก็บตัวที่แหลม
แซมที่พื้น
ค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆไหลเข้าไปครับวิกับนังนูเน้นยิงตัวแหลมนะครับไม่ใช่เน้นยิงตัวไหนนะเน้นยิงตัวแหลมเอาไว้นะ ตาย30ตัวแล้วมั้งเนี่ย เน้นยิงตัวที่แหลมเข้ามาครับเน้นยิงตัวที่แหลมเข้ามา
ไปให้แล้ว
ที่ balance อีที่ balance อยู่ที่ balance อยู่พระอาทิตย์กำลังไปพระอาทิตย์
ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ
ไม่เยอะว่ะ
โดนดันลงมาแล้ว
ผมตายไม่หยุด ผมตายจนผมไม่เห็นฝั่งตัวเอง
กรุ๊ปก่อนไหมครับกรุ๊ปก่อนกรุ๊ปก่อนเกิดพระอาทิตย์เกิดพระอาทิตย์เกิดพระอาทิตย์รวมที่เสาพระอาทิตย์ก่อนทุกคนเกิดพระอาทิตย์รวมเสาพระอาทิตย์
รู้แล้วรู้แล้ว
เขาไหลเป็นพระอาทิตย์นะครับเขาไหลเป็นพระอาทิตย์นะ
รวมก่อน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  รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
ลมพระอาทิตย์ใช่ไหม
รวมพระอาทิตย์ครับรวมพระอาทิตย์กดเกิดพระอาทิตย์โอ้โหมาเยอะมาเยอะสี่ตี้
มาอยู่แล้วอ่ะลง skill ตรงเสาครับลง skill ตรงเสาลง skill หมู่ตรงเสาผมพูดว่า skill หมู่นะลง skill หมู่ตรงเสาเนี่ย knight ที่หลุดเข้ามาเนี่ยซาเบ้เนี่ยเอาให้ตายซาเบ้เนี่ยเอาให้ตาย ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวมันโยกกับพระจันทร์นะครับพระจันทร์เตรียมรับจากพระอาทิตย์นะเขาน่าจะกลับไปกัน ไม่เขาเอามอน
โอเค
save ก่อน save ก่อนพี่ชวนไม่ทัน
ล็อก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 
ค่อยๆครับค่อย
ดูนี้ก่อน
ไปพี่ล็อกไปล็อกไป
ๆพระจันทร์ล็อกเลยใช่ไหมพระจันทร์ล็อกเลยใช่ไหม
ต่อคิวกันต่อคิวกัน
เขาเอามอนซ้ายบนเขาเอามอนซ้ายบน
โอเค
ชุบละชุบละไล่ชุบทีละคน
มันเคลียร์ไปหมดแล้วมอนซ้ายบนอ่ะ
หกมาหกมาโอ้โห easy balance อยู่
เชียร์มันยิงโดนสองทีตาย
มันไปเอาบอสนะ
ซ้ายบนเต็มเหมือนกันครับ
น่าจะไปเอาบอสแล้วล่ะ
ค่อยๆครับค่อยๆไหลเข้ามาครับค่อยๆไหลเข้ามาค่อยๆไหลไหลไหล
ยึดเสาแล้วไปแย่งบอสมีโอกาส
ไหลไปพระจันทร์ฮะค่อยๆไหลไปทางพระจันทร์บอสเกิดกี่นาทีบอสเกิดกี่นาที
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วครับเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
บอสเกิดอะไรใช่ไหมแม่งเอาลงไปเอาบอสอ่ะ
ไปยึดเสา แล้วก็ไปตุ๋ยบอสนะ
ไปครับไปครับเดินลงมาครับเดินลงมาครับเดินลงมาเห็นไหมเห็นผมไหมผมปาบ่อพิษเนี่ยเดินลงมาครับเดินลงมาครับเดินลงมาเดินลงมาหันหน้ามองทางฝั่งจุดเกิดมอนนะแล้วเดินเบี่ยงขวามาครับ
นี่แม่งไหน
เดินเบี่ยงขวามาครับเดินเบี่ยงขวาแล้วเก็บตัวแหลมครับเก็บตัวแหลมให้หมดเก็บตัวแหลมให้หมดเดินเบี่ยงขวามาแล้วติดเก็บตัวแหลมให้หมดเก็บตัวแหลมให้หมดเห็นไหมเห็นตรงบอสไหมเห็นตรงบอสไหม เก็บตัวแหลมให้หมดครับเก็บตัวแหลมให้หมดเก็บตัวแหลมให้หมดเก็บตัวแหลมให้หมดเอาตัวแหลมเนี่ยแหละเอาตัวแหลมเนี่ยแหละ เอาให้หมดเอาให้หมดใครตีบอสได้ตีเลยครับใครตีบอสได้ตีเลย
กลับไปเอาเสาก่อน เสามันปิดหมดแล้วแก้ว
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ตีบอสไปเลยครับตีบอสไปเลยตีบอสไปเลย ยังไงตีบอสแต้มมันก็ห่างอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะไหลลงมานะครับเดี๋ยวเขาจะไหลลงมานะครับเดินลงทิศใต้ครับเดินลงทิศใต้เดินลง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 ไปอีกฝั่งหนึ่งของบอสครับเดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งของบอส เดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งของบอสครับที่หนึ่งที่สี่เดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งของบอสครับ
จะชุบให้
แล้วก็ตั้งโซนไว้ตั้งโซนไว้บริเวณบอสอะตั้งโซนไว้ชุบได้ไหมตั้งโซนไว้บริเวณบอสครับตั้งโซนไว้
ชุบแล้ว
โอเคตั้งโซนไว้ครับแล้วเก็บทีละคนครับตั้งโซนแล้วเก็บทีละคนครับ
เขาไหลลงหมดเลยเขาไหลลงล่างหมดเลยทั้งคิวเลยทั้งกิวเลย
สเต็กเกอร์เนี่ยสเต็กเกอร์เนี่ยโอเคตาย ทางซ้ายทางซ้ายทั้งกิวเนี่ยแหละเอากิวชนกิวตรงนี้เลยทางซ้ายครับทางซ้ายทางซ้ายไหลซ้ายครับไหลซ้ายไหลซ้ายมาไหลซ้ายมาค่อยๆไหลซ้ายมา ไหลซ้ายมาไหลซ้ายอ้อมมาอ้อมมาให้เขาให้เหมือนงูกินหางครับไหลซ้ายมาครับไหลซ้ายมาไหลซ้ายมาไหลซ้ายมา
ที่หกที่หกที่หกดันลงล่างเลย
ค่อยๆซ้ายครับค่อยๆซ้ายไหลซ้ายมาครับไหลซ้ายมาเรื่อยๆไหลซ้ายขึ้นมาไหลซ้ายขึ้นมา
ดันลงไปดันลงไปข้างล่างให้หมดเลยครับดันลงไปที่บอสให้หมดเลยทุกคนทุกคน เสาล็อกแล้วเสาล็อกแล้วไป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 ดัน
ตอมไว้ตอมไว้ตอมไว้ผมตอมอยู่ลงเรื่องโคล่าครับโคล่าโคล่าโคล่าหน่อย
ได้ไหม แม็กไหม
ตายแม็กตาย
ไม่ได้ ที่แม็กตายใช่ไหม
กำลังวิ่งมาจะถึง
โอเคโอเค
เข้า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 
ค่อยๆครับค่อยๆยืนสติกับเพื่อนก่อนยืนสติกับเพื่อนก่อน
อ้อมซ้ายเข้ามานะอ้อมซ้ายเข้ามานะอ้อมซ้ายเข้ามานะเก็บนะเก็บวิ
เราไม่ได้บัฟเลยแต่ว่าสนามรองแพ้
สนามรองก็
ลอง
แพ้ยับยับเลย
โดนอยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมันไม่เป็นไร
คิวเขาเหนือกว่า
ค่อยๆครับค่อยๆครับ เราไม่ต้องสนใจคะแนนนะช่างหัวคะแนนครับเราเล่นตอนนี้ก่อนเราเล่นตอนนี้ก่อนค่อยๆครับ
อ้อมซ้าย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 
ดูว่าแก้ว
คุณนาย ยืนฆ่าคนตรงคุณนายหน่อยครับ easy เนี่ย easy เนี่ย easy balance เนี่ยเอา
แม็กชุบได้ไหมพี่อยู่กลางวง
easy balance หน่อยชุบผมหน่อย
กำลังชุบพี่บอม
เอา easy balance หน่อยเยื้องซ้ายหันหน้ามองบอสและเยื้องซ้ายครับหันหน้ามองบอสและเยื้องซ้ายแล้วค่อยๆเก็บครับหันหน้ามองบอสและเยื้องซ้ายบอสเหลือกี่เปอร์ใครแล้ว
ดูละ ขโมยบอสโชว์ไปดิกระโดดขโมยบอสโชว์ไปทีดิ
ดู ชุบ
โอ้โห
ค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆแล้วก็เดินขวาครับเดินขวาค่อยๆเดินขวาครับค่อยๆเดินขวาครับฝั่งซ้ายคุณเขาเยอะครับค่อยๆเดินขวาครับ
ที่จะเข้าไปไกลแล้วสไนมันยืนระยะ แม็กได้ไหม
ตายแล้ว
ผมไม่เห็นพวกเราเลยว่ะ ตายกันหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
ที่ balance ไม่ลงเสา
มันคืออะไร คือมึงไม่เห็นนะคือมันยิง
ผมไม่เห็น
เชียร์แม่งเจอสเตอร์ดี้สไตร์ไนท์แม่งเดือดเดือด
แป๊บเดียวพวกเราก็ตายแล้ว
ไหลลงไปข้างล่างครับไหลลงไปข้างล่างยึดพระจันทร์หน่อยทีนึงยึดพระจันทร์ทีนึง
ยึดแล้วครับล็อกแล้วล็อกแล้วครับล็อกแล้ว
โอเคไหลลงมาครับไหลลงมาไหลลงมา
ไหลไหลไหลเบี่ยงซ้าย
ไหลลงมาแล้วเดินซ้ายครับ
มาแล้วมาเติมแล้ว
เห็นเสาไหมเห็นบ่อพิษไหมเห็นบ่อพิษไหมเดินซ้ายมาครับเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาครับเดินซ้ายมาโอ้โหไม่ทัน
แม็กอยู่ซ้ายนะแม็กอยู่ซ้ายล่างนะ
โอ้ย
เชียร์แม่งหนักจริง
ไม่เป็นไร แต้
หนักหนักจัด
มต่าง1,000โอเคครับไม่ได้แย่ครับถ้าต่างสัก2,000ผมมองว่าน่าเกลียด
โอ้สนามรองยับเลย
ยับสนาม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับดีแล้วไม่เป็นไรครับ
ก็ว่าอยู่คือบัฟมันไม่มาเราสู้ไม่ไหว
ยับทุกสนาม
คือ
ถ้าคือผมมองว่ามันสู้ไหวแหละถ้าสนามรองเราสู้ได้มันจะสูสีครับ
อืม
ถ้าสนามรองเราสู้ได้
อันนี้บัฟเรา
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มาจากบัฟเลยอะ
บัมไม่มา
ช่างมันครับ
พี่รอกดอยู่ <laughs> ไม่มีบัฟ
ผมก็รออยู่
ไม่เป็นไรครับ
แสดงว่า
ผมรอ
เล่น
โดนหนัก
จังหวะดันแล้วกดไฟอยู่เมื่อกี้
ดีแล้วเล่นดีแล้วเล่นดีพวกเราเล่นดีแล้วเล่นดีแล้ว เราเต็มที่แล้วครับ
ไอ้เหี้ย